ทีนี้มาแลเรื่องของการคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องชาวมูโนะกันบ้างค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมอบเงินเยียวยายืนยันว่าพร้อมจะให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแล้วก็คืนความเป็นธรรมให้กับชาวมูโนะค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติลงพื้นที่ไปยังอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสรวมประชุมหารือกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงยุติธรรมทางส่วนกลางแล้วก็ระดับจังหวัดเกี่ยวกับการขับเคลื่อนงานกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มอบนโยบายในการทำงานให้กับบุคลากรจากนั้นค่ะก็เป็นประธานมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากเหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะภายใต้กิจกรรมคุ้มครองคนคุ้มครองสิทธิ์เพื่อสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจำนวนสามร้อยสี่สิบห้าราย ก็รวมเป็นเงินว่า สองจุดสองสี่ ล้านบาทพร้อมพบปะกับชาวลาดมูโนะเพื่อจะเป็นกำลังใจนะคะโดยกล่าวว่าการมอบเงินเยียวยาในครั้งนี้แม้ว่าจะไม่มากแต่ก็เชื่อว่าจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ในระดับหนึ่งและหากใครมีปัญหาด้านการช่วยเหลือต่างๆโดยเฉพาะด้านกฎหมายก็จะจัดเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตลาดมูโนะก็จะเป็นลาดที่ทันสมัยที่ชาวมาเลเซียต้องเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยเหมือนเช่นอดีตที่ผ่านมาค่ะ
จากนั้นนะคะคณะก็ได้เดินทางต่อไปยังมัสยิดดารุนฮูดาตำบลกาวะอำเภอสุไหงปาดีเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนกว่าห้าร้อยคนที่มารอต้อนรับนะคะโดยได้กล่าวขอบคุณและก็เน้นย้ำในเรื่องของการศึกษาเพราะว่าเชื่อว่าการศึกษาจะสามารถสร้างคนไปสู่จุดหมายปลายทางที่คาดหวังไว้ได้แล้วก็เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศค่ะโอกาสนี้นะคะก็ได้มอบเงินสนับสนุนการซ่อมแซมมัสยิดและก็โรงเรียนตาดิกาเพื่อให้ประชาชนใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจแล้วก็ให้เด็กๆได้เรียนหนังสืออีกด้วยค่ะ
ก็เป็นการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่ตำบลมูโนะแล้วก็ยืนยันว่าจะคืนความเป็นธรรมพร้อมกับช่วยเหลือทางกฎหมายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ